อ่าทำไมน้องบอลออกไปข้างนอก นึกว่าน้องบอลเล่นอยู่
เอาเอาเอาโอ้โหนี่ต้องออกแล้ว
เสื้อมันเข้มเสื้อมันเข้ม
อันนี้ต้องออกแล้ว ช็อตนี้ต้องเข้าแล้วครับ
ถ่ายติดพอดีเลย ถ่ายติดพอดีเลย
พี่เอกเคยบอกที่สนามเขาเรื่องลื่นไหมพี่เอก
บอกเขารู้อยู่แล้วว่าฝนตกมันทำอะไรไม่ได้ <laughs> รอลื่นรอลื่นลื่นกระจาย ยิง สองแต้มพอ เออ เอ้ยวันนี้มาเว้ย
<laughs> สั่งข้าวผัดกระเทียมล่วงหน้าเลยได้ไหมพี่เอก
โอ้โหโทรไปจองเลยมีเท่าไหร่เหมาทั้งหม้อ ไอโยไม่ทันแล้วมั้งวันนี้
อ๋อใช่ ใช่ใช่ใช่ยังไม่ยังไม่มา
เชื่อไม่ดิ
เออไม่ครบไม่ครบไอโย เสียดายวันนั้นแคนบอสโยจะได้ลงไปวาดลวดลาย
แต่สนามนี้ไม่ไหวอะ
ไม่ไหวอะวิ่งไม่ออก ไอโยยูโรสเต็ปไม่ได้ลื่น
ลื่น ลื่นมาก
แคนมาอีกแล้ว
เอ
เฮ้ยเอ้้ย
ย ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา โอ้โห
สองคิวไว้ วางขาเลื้อยไปได้ไงวะลื่นเลย
ลุงไม่ไปหาเด็กมีความสามารถเฉพาะตัวเก่งเหลือเกิน
เออ ลื่นไหลลื่นมาก
เจอแต่ละชุดไม่ซ้ำหน้านี่โห
เสาเอกเสาเอก
เสาเอก
ยัง
ไก่ทอดยังไม่มา
ไก่ทอดยังไม่มา ไก่ทอดเน้นป้องกันวันนี้
ระวังซอยจุ ซอยจุ
ลองลองปืนยาว
ซอยจุ ยาวจริงครับ
อัจฉา โอ้ยหกแต้มแล้วหกศูนย์แล้ว
ลันแล้วลันแล้ว
ตัวไหนไม่พอ เสียเปรียบ
Small ball ครับ <laughs> เฮ้ย หมุนจาน
ครับ แขนอีกสองปี
โอ้ย
เยี่ยมได้แต้มแล้วได้แต้มแล้ว
ทั้งยาวทั้งปั่น
กูนะปั่นก็มือ
โอ้โห
ขากู ห้าแต้มห้าแต้มเองห้าแต้ม
เดอะแบกจริงๆฮะเบอร์สิบสาม
อามาก็จบ
อุ้ย
อุ้ยไม่มา
สั้นไปนิด
แคนแคนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว พี่สิงห์ครับลงเลยครับพี่ แคนแคนลงไปเลยครับ
มามาฮะสิงห์นะฮะ พี่สิงห์ from ปารีส and American and นิวยอร์ก
ปารีส นักบาสเดินสายยุโรป
<laughs> โทรไม่ได้เจอกันเจอกัน
อ้าวไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเหรอ เจอกันเจอกันขับรถดี
โอเคกินเผื่อด้วย
โอ้โหชอบชุดจริงๆชอบชุดจริงๆเลย
ชุดแม่งสุดยอดมาก
โอ้ชุดชุดนะฮะโอ้โหชุด
กันน้ำกันน้ำ ชุดสุดยอดมาก
ชอบชุดอะโอ้โหชุด เอ้
เฮ้ยมาเว้ย้
ยเอ ยส่งจบส่งจบ หนึ่งสองสาม
เอ้
โอ้
ย
เออ เรียกแล้วเรียกแล้ว เอ้ยอย่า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 
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
คอนเทนต์คอนเทนต์
โอ้ย นิดเดียวครับเอาใหม่เอาใหม่ ลื่นเนี่ยที่อยู่เนี่ย
คู่ไหนรุ่นน้อยเฮีย
เอซิก เอซิกโนวาเซิร์ชที่พี่
ไม่รู้จัก อะไรอ่ะ
เอซิกโนวาเซิร์ช รุ่นท็อปรองเท้าบาสรุ่นท็อปของแบรนด์เอซิก ดูพี่สิงห์วิ่งซะก่อนเห็นไหมอยู่ปลายเท้าได้กึดกึดกึด
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ อยากมีกล้ามแบบพี่สิงห์จัง
อยากมีกล้ามพี่สิงห์ต้องถามว่าพี่สิงห์
เทรนเนอร์ฮะเทรนเนอร์
workout นานแค่ไหน
ไม่ไม่ เอ่อจะมีกล้ามแบบพี่สิงห์ต้องใช้เวลานานไหมครับแบบหุ่นแบบนี้
อ่า
สักประมาณสามเดือนได้ไหมครับ
ไม่เกินยังไงก็โห
สามปียังยากบอกเลย
สามเดือนสภาพ
เอ่อมีชุดสำเร็จรูปใส่เลยไหมครับผมขี้เกียจออก
มีแบบ
อ่าอ่าพูดเสร็จแล้วก็ไปครับบังครับเดี๋ยวพี่อาร์มไม่ได้ไฮไลท์
อ๋อ
อ่าอุตส่าห์เลลง
มีแบบฉีดเสร็จแล้วกล้ามปู
สวยอาม
ไอไอโอ๊ตนะพี่พี่อาร์มไอโอ๊ตนะพี่ไอโอ๊ตไอโอ๊ตไอโอ๊ตเลย
โอ๊ตบังนะครับพี่
ไอโอ๊ตไอโอ๊ตนะพี่
โอ๊ตบังไฮไลท์นะครับพี่
ไอโอ๊ตนะพี่ไอโอ๊ตนะพี่ อยากจะเลี้ยงบาสได้สวยงามแบบนี้จัง
อามช่วยอามช่วยอย่าโลก โคตรเสียวเลย
ระบำที่หนึ่ง โอ้โห
อุ้ย พลังเนื้อย่าง ซอยโจอ๋อเมื่อกี้กินมาส้มตำปู มันต้องมีกันบ้าง
ขอคอนเทนต์ขอคอนเทนต์เออ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด พลังซอยจุ เอาอีกไหมเอาอีกไหม ไม่กล้ายิงไม่กล้ายิง
เฮ้ย เสาเอกเอ้ย
ไก่ทอดคุณสาวมีแต้มยังครับวันนี้ จำไม่ได้เหมือนจะมีตอนแรกๆ
แต้มน่าจะครบอยู่นะพี่เอกวันนี้
ได้ครบอยู่แล้ว ตามหลังระวังระวังรอได้รอ โอ้โหกระโดดเป็นตุ๊กตาล้มลุก เอ้ยหลอกยิง
โอ้โห
โอ้โห
นิดเดียว ถ้าลอยเร็วกว่านี้หน่อยนะ
มิดเลน
เอ้ย
เอ้ ยวอร์มน้อยวอร์มน้อย